ทุกปีจะสนับสนุนการท่องเที่ยว ชาวบ้านก็จะได้รับเม็ดเงินที่มาจากการท่องเที่ยวนะครับ เนื่องจากว่าอำเภอเกาะสมุยของเราเนี่ยเป็นเทศบาลทั้งเกาะ เราประสานแผนจากเทศบาลนครเกาะสมุย และก็เราก็นำแผนเข้ามาเพื่อใช้งบประมาณของอบจ.ไปช่วยเหลือ มันมันเป็นการเอื้อกันทุกๆส่วนแหละครับ เราจะมองว่าพอมาได้ที่โรงแรมแล้วมันจะไปได้ยังไงต่อ พอได้ที่โรงแรมพนักงานก็ได้รับเงินเดือน เงินเดือนนั้น พนักงานคนนั้นก็ไปเช่าบ้านนะครับ ไปเช่าที่พัก ไปใช้จ่ายในของร้านอาหาร ไปใช้จ่ายในของร้านข้าวแกงอะไร มันก็ก็ก็ได้ได้ประโยชน์กันทุกท่าน
คนที่มาสมุยนักท่องเที่ยวที่มาเพราะวัฒนธรรมของประเทศไทย ถ้าลึกเข้าไปก็วัฒนธรรมของสมุยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถเผื่อแผ่รายได้ หรือว่าการต้อนรับในทุกภาคส่วนของสมุยสร้างความสุขให้กับทุกๆคน แค่ใส่ความรัก เมื่อเรามีความรักความสามัคคีทุกอย่างมันจะออกมาดีเองค่ะ
โครงการที่เราเพิ่งได้รับไปล่าสุดเป็นการส่งเสริมอุปกรณ์การศึกษา ซึ่งเราได้รับงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นการซื้อจอโปรเจคเตอร์ให้กับอาคารใหม่ของโรงเรียนเกาะสมุย ซึ่งโรงเรียนเกาะสมุยเนี่ยเป็นโรงเรียนประจำอำเภอ และเราเนี่ยมีนักเรียนค่อนข้างเยอะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าคน
เป็นเรื่องที่ดีครับถือว่าช่วยโรงเรียนให้มีการพัฒนาขั้นพื้นฐานของการศึกษาครับ
ผมว่าเป็นสิ่งจำเป็นที่เราอาจจะได้ประโยชน์ร่วมกันทั้งหมด ไม่ว่าการอยู่ในภาคประชาชน การอยู่ในภาคธุรกิจการท่องเที่ยว ถ้าสังคมดี ผมว่าทุกอย่างมันไปได้ดีหมดนะครับ